夢のかけらをその手で集めて、悲しい過去を乗り越えてゆけ。必ずもう一度羽を広げて、奇跡の。
สวัสดีครับท่านผู้ปกครองแล้วก็นักเรียนนะครับ วันนี้ครับเจอกับคุณครูกิติพงษ์ชังชูครับหรือคุณครูป๊อปนะครับ ในวิชาพละศึกษาครับ ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าครับ เรื่องการเล่นกีฬาไทย และกีฬาสากล ประเภทบุคคลและประเภททีมนะครับ ชื่ออาจจะยาวหน่อยครับ ก็คือพูดง่ายๆคือกีฬาไทยก็จะมีบุคคลและทีม กีฬาสากลก็จะมีทั้งบุคคลและทีมนะครับ วันนี้เราจะได้เรียนรู้กันในเรื่องนี้ โดยจริงๆแล้ว นะครับวิชาพวกนี้เป็นวิชาที่เราเรียนภาคปฏิบัติ และก็เป็นการลงมือปฏิบัติซะส่วนใหญ่นะครับ แต่เนื่องจากสถานการณ์โควิดครับ เราเลยต้องมาเรียนเป็นลักษณะของคลิปวิดีโอการเรียนการสอนนะครับ ถ้าพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเรียนไปเรียนรู้กับคุณครูเลยนะครับ ก่อนหนึ่งครับ นักเรียนก็ต้องแยกแยะก่อนว่ากีฬาไทยกับกีฬาสากลจะมีความแตกต่างกันตรงที่ว่ากีฬาไทยเป็นกีฬา แยกย่อยอีกสองอย่างคือกีฬาพื้นบ้าน กับกีฬาไทยจริงๆนะครับ กีฬาพื้นบ้านเช่น อีมอนซ่อนผ้า เดินกะลา ม้าก้านกล้วย ลีดีข้าวสาร พวกนี้เป็นการละเล่นไทย แต่บางคนเข้าใจว่าเป็นกีฬาไทยนะครับ แต่กีฬาไทยจริงๆแล้วก็จะมีประเภทวิ่งควาย เรือหางยาวนะครับ มวยไทย ตะกร้อลอดห่วงนะครับ ก็จะมีกติกา ชัดเจน แล้วก็มีการตัดสินแพ้ชนะ แต่ก็เป็นกีฬาไทยนะครับ แต่ตรงนี้คือการละเล่นไทยต้องแยกแยะดีๆนะครับ ส่วนกีฬาสากลไม่น่าห่วงครับ เป็นกีฬาที่ได้รับความนิยมและได้รับการยอมรับจากสากลทั่วโลก จึงได้ชื่อว่ากีฬาสากลนะครับ อย่างรูปภาพก็มีฟุตบอลนะ บาสเกตบอล ว่ายน้ำ ยิมนาสติก มวย สกีนะครับ พวกนี้เป็นกีฬาซึ่งได้รับความนิยมกันแพร่หลายแล้วครับ คราวนี้เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันนะครับ ก่อนอื่นครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันครับ เรามาเรียนเรื่องจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนว่าเราเรียนเพื่ออะไรครับ เราเรียนเพื่อให้นักเรียนครับได้รับความรู้ครับในเรื่องของความและก็ความเข้าใจด้วยนะ ได้รับความรู้และความเข้าใจในเรื่องการเล่นกีฬาไทย และกีฬาสากลทั้งประเภทบุคคลและก็ประเภททีมนะครับ บุคคลก็คือเล่นคนเดียวนะครับ ทีมก็คือมีจำนวนคนที่มากกว่าหนึ่งคนขึ้นไปนะครับ เป็นทีมอาจจะ สองถึงสาม คน สี่ คน แล้วแต่กีฬาประเภททีมประเภทอะไรเฉพาะเจาะจงลงไปนะครับ กีฬาไทยอ่านะครับอันนี้เป็นกีฬาไทยโดยแท้ครับก็จะมีมวยไทยครับมีหมากรุกไทยนะครับตะกร้อลอดห่วงจริงมีมากกว่านี้ครับมากกว่านี้แต่ครูนำรูปภาพมาให้ชมกันเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ ความหมายก่อนกีฬาไทยจัดเป็นศิลปะวัฒนธรรมไทยแขนงหนึ่ง ที่มีเอกลักษณ์มีความงดงามและทรงคุณค่าซึ่งบรรพบุรุษได้ค้นคิดสืบสานถ่ายทอดและพัฒนา มาจนถึงทุกวันนี้นะครับนะฉะนั้นกีฬาไทยแต่ละอย่างก็จะมีศิลปะ สอดแทรก นะครับแต่ละแขนงไปนะครับโดยกีฬาหลายประเภทยังช่วยให้ผู้เล่นครับได้ฝึกสมาธิมีความคิดสร้างสรรค์มีไหวพริบปฏิภาณรู้จักการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เกิดเหตุนะครับสามารถหลบหลีกคู่ต่อสู้ได้แล้วก็สามารถนำไปปรับใช้ได้ในการดำเนินชีวิตในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นการทำงานการเรียน นะครับนะทีนี้นักเรียนก็จะเห็นว่ากีฬาที่คุณครูนำมาให้ชมกันอย่างเมื่อกี้ครับจะเห็นว่ากีฬาตะกร้อลอดห่วงเป็นกีฬาไทย ส่วนวิ่งเปรี้ยวด้านขวามือเป็นรูปเด็กเก้าจุกวิ่งเปรี้ยวกันอ้อมหลักอย่างนี้เป็นกีเป็นกีฬาเขาเรียกว่าเป็นกีฬาพื้นบ้านของไทยนะครับแต่บางคนก็จะเข้าใจว่าเป็นกีฬาไทยอย่างหนึ่งนะครับขึ้นอยู่กับว่าเขาเอามาปรับแก้กฎกติกาการแข่งขัน มากน้อยแค่ไหนนะครับนะแยกแยะดีครับกีฬาไทยกับการละเล่นไทยแตกต่างกันตรงที่ว่าเรื่องของกติกานะครับเรื่องของเอ่อจำนวนผู้เล่นมันมีหลายองค์ประกอบเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับ กีฬาไทยกีฬาประเภทบุคคลนะครับกีฬาประเภทบุคคลคือกีฬาที่ใช้ความสามารถของผู้เล่นครับแต่ละคนในการแข่งขันเป็นกีฬาที่ใช้ผู้เล่นหรือมีผู้เล่นคนเดียวครับเล่นคนเดียวเลยครับผู้เล่นต้องมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเองมีวินัยในการฝึกซ้อมต่อตนเองโดยเฉพาะกีฬาประเภทบุคคลจะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่ากีฬาประเภททีมครับเพราะใช้การฝึกฝนความสามารถของตนเองเป็นหลัก ส่วนที่ต้องพึ่งใครบ้าง นอกจากตนเองโค้ชหรือผู้ฝึกสอนครับจะเป็นคนที่คอยแนะนำข้อบกพร่องต่างๆให้กับตัวนักกีฬากีฬาประเภทบุคคลส่วนใหญ่จะประสบความสำเร็จได้ง่ายกว่ากีฬาประเภททีมเพราะใช้ความสามารถของตนเองฝึกฝนเองปรับแก้ไขเองนะครับแล้วก็ ประสบความสำเร็จได้ด้วยตนเองโดยที่ นะครับไม่ต้องมีเพื่อนร่วมทีมนะครับยกตัวอย่างเช่นกีฬาวิ่งควายอ่ามีควายเป็นพาหนะมีคนขี่ควายอยู่อันนี้คือว่าเป็นกีฬาไทยนะวิ่งควายนะครับนักเรียนไป search หาได้ดูได้นะครับมีวิดีโอคลิปดูอยู่นะครับคราวนี้ แต่การละเล่นวิ่งกระสอบเป็นการละเล่นไทยประเภทบุคคล อันนี้ครูนำมาให้ดูแยกแยะให้เห็นภาพว่ากีฬาไทยคือวิ่งควาย การละเล่นไทยคือวิ่งกระสอบนะครับ ต่างกันนะครับ ต่างกันนะครับ ฉะนั้น กีฬาไทยกับการละเล่นไทยจะแยกแยะเรื่องของกฎกติกาการแข่งขันแล้วก็ องค์ประกอบอื่นโดยรวมนะครับ ที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นผู้ตัดสินกรรมการนะครับ นักกีฬานะครับนะแล้วก็กฎระเบียบต่างๆนะครับ คราวนี้เราไปดูกีฬาไทยประเภทบุคคลแล้ว คราวนี้เราไปดูกีฬาประเภทกีฬาไทยประเภททีมบ้าง กีฬาไทยประเภททีมครับ นั่นหมายถึงกีฬาคล้ายกับอันแรกเลยครับ เหมือนกับอันแรกเลย ต่างกันที่ว่าจำนวนผู้เล่นจะเยอะขึ้นนั่นเองนะครับ อธิบายขยายความคือกีฬาชนิดที่ใช้ผู้เล่นเป็นหมู่คณะ เป็นทีม ทำให้ผู้เล่นรู้จัก มีความรัก ความสามัคคี ความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของตนเอง มีความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน เพราะเล่นเป็นทีมครับ ตลอดจนเป็นคนมีน้ำใจช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับ ในการที่เราจะฟันฝ่าอุปสรรคในการเอาชนะได้ มีการไว้วางใจเชื่อมั่นเชื่อใจกันในตัวของตนเองและเพื่อนร่วมทีมเพื่อชัยชนะนะครับ รูปภาพที่คุณนำมาให้ชมก็จะเป็นรูปภาพของกีฬาชักเขย่อประเภททีม เป็นการละเล่นพื้นบ้านชักเขย่อแต่กีฬาไทยประเภททีมคือการพายเรือนะครับอ่าแข่งเรือพายหรือพายเรือนั่นเอง จะเป็นการแข่งไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าฝีพายนะสี่ฝีพายแปดฝีพายยี่สิบฝีพาย แล้วแต่จำนวนคนพายว่ากี่คนเขาเรียกว่าฝีพายหรือคนพายเรือนั่นเองนะครับนักเรียนก็สามารถไปดู YouTube ได้นะครับ ก็จะพิมพ์ไปว่าการแข่งขันแข่งขันเรือพายนะครับแต่ก็จะเห็นรูปภาพนะครับ ก็เป็นกีฬาที่ตื่นเต้นเร้าใจอย่างหนึ่งนะครับนะโดยกีฬาไทยเนี่ยนะครับประเภททีมก็จะมีการอาศัยความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะครับ การร่วมมือร่วมใจกันนะครับ แล้วก็การเชื่อมั่นในตัวของเพื่อนร่วมทีมนะครับ ทั้งหมดนี้คือกีฬาไทยประเภทบุคคลและประเภททีม นะครับ ต่อมาครับเป็นกีฬาสากล กีฬาสากลคือกีฬาที่ได้รับการนิยม ได้รับความนิยมแล้วก็ได้รับการยอมรับจากสากลหรือทั่วโลกนะครับ ชื่อก็บอกว่าสากลหมายถึงว่าได้รับความนิยมไม่ว่าจะเป็นบอกว่าเอ่อซีเกมเอเชียนเกมนะครับโอลิมปิก กีฬาพวกนี้เป็นกีฬาที่ซึ่ง ถ้ากีฬาไหนอยู่ในการแข่งขันกีฬาพวกนี้ แสดงว่ากีฬานั้นเป็นกีฬาสากล แต่ก็มีบางชนิดกีฬาครับ ซึ่งยังอยู่ในซีเกมมีเอเชียนเกมมี แต่โอลิมปิกยังไม่มีนะครับ แต่ก็ถือว่าเป็นกีฬาสากลแล้วนะครับเพราะว่าถือว่าประเทศอื่นเขาก็ได้รับความนิยมและเล่นกันเหมือนกันนะครับนะ โอเคนะครับโดยถึงมีตัวอย่างให้ดูครับคือกีฬาคนพิการหรือพาราลิมปิกกีฬาคนพิการก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันในกีฬาประเภทสากลเหมือนกันทั้งกีฬาคนปกติและคนพิการถือว่าเล่นได้ทั้งคู่นะครับนะ กีฬาสากลเป็นกีฬาที่เป็นที่ยอมรับขององค์กรกีฬาทั่วโลกให้เป็นกีฬาที่บรรจุอยู่ในเกมการแข่งขันในระดับนานาชาติซึ่งก็จะมีทั้งประเภทบุคคลและประเภททีมนะครับโดยกีฬานี้นะครับจะมีทั้งบุคคลและทีมเหมือนกันเลยครับเหมือนกับกีฬาประเภทกีฬาไทยนะครับซึ่งมีสากลและทีมเอ่อมีบุคคลและทีมขออภัยครับมีบุคคลและทีมนะครับกีฬาสากลก็จะมีการแข่งประเภทบุคคลและทีมซึ่งเป็นที่ยอมรับของนานาชาติอย่างที่ครูได้แจ้งไปแล้วนะครับ กีฬาประเภทบุคคล นะครับ และเป็นกีฬาสากล นะด้วยนะครับคือกีฬาที่มีผู้เล่นคนเดียวในการแข่งขันกีฬานะครับแข่งขันกีฬานักกีฬาต้องมีความมุ่งมั่นมีความเด็ดเดี่ยวมีความมีวินัยจึงจะประสบความสำเร็จ กีฬาที่เล่นคนเดียวซึ่งบางกีฬาใช้การจับเวลาในการตัดสินแพ้ชนะกีฬาเล่นคนเดียวมีการตัดสินแพ้ชนะอยู่ด้วยกันหลายแบบครับไม่ว่าจะเป็นการจับเวลาการแข่งขัน การยิงเข้าเป้าใกล้ที่สุดอ่าการเข้าถึงเส้นชัยก่อนอ่านะครับการทำแต้มได้ชนะนะครับยกตัวอย่างมีหลายอย่างหลายกีฬาเทควันโดทำแต้มสูงสุดเมื่อหมดเวลาว่ายน้ำแตะขอบสระก่อนนะครับวิ่งเวลาน้อยสุดเข้าเส้นชัยก่อนมวยสากลคะแนนใครมากกว่ากันหรือน็อกได้นะครับหรือล้มนั่นเองหรือยอมแพ้นั่นเองนะครับนะพวกนี้มีกันหลายอย่างครับหลายอย่างการตัดสินใจหรือขอโทษครับการตัดสินแพ้ชนะมีกันมากมายแล้วแต่ประเภทกีฬานั้นๆนะครับแต่กีฬาประเภทบุคคลนะครับก็จะมีบางอย่างซึ่ง มีประเภททีมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับอย่างไรก็ดีครับก็จะมีประเภทกีฬา วิ่งผลัดสี่คูณร้อยอย่างเงี้ยพีวิ่งสี่คนนะครับก็จะมีผู้เล่นสี่คนเป็นทีมแต่วิ่งใครวิ่งมัน นะครับก็ไม่มีการเข้ามาเป็นทีมแต่ถือว่าเป็นการวิ่งผลัดเป็นทีมทีมผลัดแต่แข่งคนเดียวทีละคนนะครับ เหมือนกับว่ายน้ำว่ายน้ำเช่นเดียวกันเป็นการผลัด เลือกคนที่เก่งที่สุดมาสี่ท่าผีเสื้อผีเสื้อฟรีสไตล์กบกรรเชียงก็มีสี่คนสี่ท่าทุกคนจะว่ายท่าละหนึ่งคนว่ายไปโดยที่ไม่มีใครเกี่ยวข้องไม่มีใครช่วยคุณว่ายคนเดียวนะครับกีฬาพวกกีฬากีฬาหรือว่ายน้ำเขาจึงจัดว่าเป็นกีฬาประเภทบุคคลแต่มีทีมเข้ามาเกี่ยวข้องนะครับนะมีแนวทางการเล่นและการตัดสินกีฬาแตกต่างกันไปนะครับอันนี้ก็ลงรายละเอียดลึกๆภายหลังนะครับนะ โอเคนะครับ ต่อไปครับกีฬาประเภททีมหมายถึงกีฬาที่ต้องใช้ความสามารถของแต่ละบุคคลเพื่อให้บรรลุผลตามที่ได้รับมานะครับประเภททีมอันนี้สำคัญกว่าประเภทบุคคลเมื่อกี้ตรงที่ว่าต้องอาศัยการเป็นทีมเวิร์กนะความร่วมมือร่วมใจการร่วมกันทำคะแนนการมีตำแหน่งหน้าที่ที่ถนัดเพื่อเป็นการเฉพาะเจาะจงในหน้าที่และการใช้ความสามัคคีในการเอาชนะต่างไปจากการว่ายน้ำประเภททีมซึ่งอาศัยความสามารถของบุคคลมากกว่าทีม อันนี้คุณครูจะยกตัวอย่างให้เห็นภาพนะครับ ยกตัวอย่างครับเช่นกีฬาประเภทฟุตซอลนะครับ คนที่เล่นตำแหน่งที่ถนัดทีมไหนเล่นได้ดีกว่าทีมนั้นก็เป็นฝ่ายชนะรู้จักหน้าที่บทบาทของตนเองผู้รักษาประตูจับบอลเก่ง เล่นกองหลังเป็นผู้รักษาประตูใครเตะบอลเก่งเคลียร์บอลได้อยู่กองหลังใครเตะประตูเข้าประตูเก่งอยู่กองหน้าเขาเรียกว่ามีหน้าที่เฉพาะเจาะจงในกีฬาแต่ละกีฬาประเภททีมเช่นแชร์บอลฟุตซอลฟุตบอลวอลเลย์บอลบาสเกตบอลจะเห็นว่าต่างไปจากว่ายน้ำแล้วก็วิ่งนะครับอย่างอย่างไรครับฟุตซอลลงไปเล่นห้าคนพร้อมกันฟุตบอลลงไปเล่นพร้อมกันสิบเอ็ดคนแชร์บอลลงเล่นพร้อมกันวิ่งไปวิ่งมาในทีมส่งบอลไปส่งบอลมาแย่งไปแย่งมาในทีมอาศัยความเป็นทีมเวิร์คความเป็นสามัคคีแต่ว่ายน้ำ สี่คนจริงอยู่แต่ว่ายทีละคนไม่มีใครช่วยคุณได้คุณว่ายของคุณเองคนเดียวเห็นไหมครับความแตกต่าง ของกีฬาประเภทบุคคลแต่เป็นทีมนะครับเขาถึงบอกว่า มีวงกำจัดแคบๆอยู่ตรงที่ว่าเป็นทีมจริงแต่ยังไงคุณก็ต้องว่ายคนเดียวแข่งคนเดียวแต่ตัดสินใจแพ้ชนะการตัดสินแพ้ชนะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบคือคนในทีมแต่ยังไงก็แต่คุณก็ต้องแข่งของคุณคนเดียวไม่มีใครเข้ามาช่วยคุณได้นะครับนั่นคือว่ายน้ำหรือวิ่งวิ่งก็วิ่งไปครับวิ่งไปหนึ่งรอบแล้วส่งไม้ต่อให้คนต่อไปขณะที่คุณวิ่งอยู่คนเดียวครับก็ไม่มีใครช่วยคุณได้นอกจากตัวคุณเองนะครับไม่เหมือนกับกีฬาประเภททีมซึ่ง ทีมโดยสมบูรณ์ความหมายของกีฬาประเภททีมคือเล่นเป็นทีมเวิร์กเล่นพร้อมกัน นะครับฉะนั้นว่ายน้ำกับวิ่งหรือกีฬาครูจึงจัดไปอยู่ในกีฬาประเภทบุคคล เข้าใจนะครับอ่าโอเคนะครับ อันนี้เดี๋ยวต่อครับ สรุปกีฬาประเภทบุคคลนะครับใช้ความสามารถของตนเองต้องมีวินัยมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ต่อตนเอง ส่วนกีฬาประเภททีมจะใช้ความสามัคคีการร่วมมือกันร่วมแรงใจนะครับร่วมแรงร่วมใจเพื่อชัยชนะและประสบความสำเร็จ โดยแต่ละประเภทกีฬานะครับก็จะมีให้ประโยชน์แตกต่างกันไป การเล่นกีฬาเป็นทีมต้องใจกว้างยอมรับความแตกต่างระหว่างบุคคลและให้อภัยซึ่งกันและกันเป็นทีมเวิร์กจึงจะประสบความสำเร็จนะครับและกีฬาประเภททีมเนี่ยครับประสบความสำเร็จได้ยากกว่ากีฬาประเภทบุคคล ยกตัวอย่างอย่างเช่นกีฬาของประเทศไทยครับ กีฬาที่ไปแข่งขันที่โอลิมปิกนะครับที่ได้รับเหรียญรางวัลมานะครับก็เลยเป็นกีฬาประเภทบุคคลแทบทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นมวยสากล นะครับสมัครเล่นไม่ว่าจะเป็นยกน้ำหนักเทควันโด พวกนี้เป็นกีฬา ประเภทบุคคลทั้งนั้น นะครับรวมถึงการปั่นจักรยานก็ประเภทบุคคลนะครับซึ่งได้เหรียญมานะครับนะเอ่อไม่ใช่โอลิมปิกนะครับแต่เป็นที่กรุง โตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะซึ่งได้มานะครับยกตัวอย่างให้เห็นภาพแต่กีฬาประเภททีมนะครับนะ ต้องอาศัยทีมเวิร์กอาศัยผู้เล่นหลายคนนะครับประเทศไทยยังไม่ประสบความสำเร็จในระดับ สากลถึงโอลิมปิกยังไม่มีกีฬาประเภททีมไหนซึ่งเข้าไปแข่งขันในระดับโอลิมปิก นะครับในช่วงระยะเวลา หลังนี้ยังไม่มีนะครับตอนนี้มีแต่กีฬาประเภทบุคคลเข้านั้นที่เข้าไปได้นะครับเราก็ต้องเอาใจช่วยถึงความพยายามนะครับ คราวนี้มาสรุป การเล่นไทยวิ่งกระสอบยักษ์เยอร์ การเล่นกีฬาไทยมวยไทยวิ่งควาย กีฬาสากลฟุตซอลวอลเลย์บอล ครูสรุปให้เห็นชัดๆว่าการเล่นไทยกีฬาไทยกีฬาสากลมีความแตกต่างกันลักษณะแบบนี้ซึ่งจริงๆแล้วมีมากกว่านี้นะครับ การบ้านครับการบ้านของนักเรียนชั้นป ห้า ครับให้ทำแบบเสนอผลงานที่ สองจุดสาม หน้าที่ เก้า นะครับการเล่นไทยและกีฬาสากลประเภทบุคคลและประเภททีมนะครับหรือกีฬาพื้นบ้านบางทีก็จะมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับ คุณครูก็จะมีชื่อของไทยฝั่งทางซ้ายมือนักเรียนและก็สากลฝั่งขวามือนักเรียนแล้วก็แบ่งตรงกลางครับเป็นบุคคลและทีม ถ้ากีฬาไหนแข่งบุคคลให้ติ๊กบุคคลนะครับกีฬาไหนแข่งทีมให้ติ๊กทีม ถ้ากีฬาไหนแข่งทั้งได้บุคคลก็ได้ทีมก็ได้ให้ติ๊กทั้งสองช่อง นะครับเข้าใจนะครับติ๊กตรงเครื่องหมายถูกตรงนี้ช่องนี้วิ่งกระสอบบุคคล นะครับอ่านะครับ วิ่งเปรี้ยวอ่าทีมอย่างนี้เป็นต้นฟุตซอลเป็น ทีมครับโอเค แบดมินตันบุคคลเข้าใจไหมครับไล่มาแล้วติ๊กเครื่องหมายถูกลงมาข้างล่างให้เรียบร้อยนะครับทั้งหมดนี้นะครับนะหลังจากนั้นก็ถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูจะตรวจการบ้านให้นะครับโอเคนะครับการบ้านครั้งนี้ไม่เขียนครับแค่ติ๊กอ่านแล้วติ๊ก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 แต่ดูให้ถูกต้องนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ